สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ที่ แฟมิลี่มาร์ท นะครับอยู่ที่ปั้มน้ำมัน แถวบ้านนะครับเดี๋ยวพาน้องนะญีบกับทีมงานนะครับมาซื้อขนมกัน ถ่ายเล่นๆเดินซื้อขนมไปด้วยเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรกันครับ
มาซื้อของในแฟมิลี่มาร์ทค่ะ
มาซื้อของ
ค่ะ
มากับใครเอ่ย
มากับน้องนะญีบ
น้องนะญีบด้วยนะ โอเค เดี๋ยววันนี้ น้องนะญีบไปซื้อของที่แฟมิลี่มาร์ทกัน ไปเลย
Let's go.
น้องนะญีบเอาอะไร จะเอาอะไร กลับจากโรงเรียน กลับจากโรงเรียนได้อะไรดู ขอดูด้วย อันนี้เป็นช็อกโกแลต เอาไหมอันนี้เอาไหม เอาไหมเอาถือไว้ถือไว้ อันนี้เป็นไข่สุ่ม สุ่มของเล่นมีของเล่นด้านใน เอาไป หาอะไรครับ
หาแป้งค่ะ
แป้ง ไอศครีม ไอศครีมเยอะเลยอันนี้เป็น ไอศครีมข้าวโพด เอาแบบไหนแบบไหน
แบบ
เอาแบบไหนเอาดู แบบไหน เอาช็อกโกแลตไหนช็อกโกแลตไหน นี่ใช่ไหม ใช่ไหม โอเค จะไปหยิบตะกร้าใส่ไป ไหนมาทางนู้นตะกร้าอยู่ทางนู้น เดี๋ยวเอาตะกร้าก่อนตะกร้าก่อนมา นี่ นะญีบเอาตะกร้า โอ้โห ตังเยอะนะวันนี้ตังเยอะนะ เอาที่ตะกร้าด้วยไป เดี๋ยวเตรียมไปจ่ายตังค์ไหนขอ หาอะไรหาอะไร อันนี้เป็นอะไร
อันนี้ที่ น้ำยาใส่แมง
อย่าฆ่าแมลงกินไม่ได้นะ
ยาใส่แมง
อย่าใส่แมงไงอย่าใส่แมงอย่าฆ่าแมลง ไปทำอุมี่เสร็จยังไปเลย อุมี่เสร็จหรือยังอุมี่เสร็จยัง มาไหนยิบถือเลย โอเค ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย ไปเลยทำอะไรแบบนั้นทำอะไรแบบนั้นฮะ ทำอะไรแบบนั้น เอาหิ้วไปจ่ายเงินไปจ่ายเงินไป เรียบร้อยแล้วไปจ่ายตังค์ช่องไหน ช่องไหนช่องไหน 095618 โอเค เอานะยิบหมาเอามา ถือด้วยถือด้วย
227บาทค่ะ
227 บาท 227ไปหาที่นั่งก่อนเลย หาที่นั่งก่อนหาที่นั่งก่อนไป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  ตรงไหนตรงนี้ตรงนี้ไม่ร้อนตรงนี้ไม่ร้อนนะ โอ้
มาซื้อของแพงเลย
ได้อะไรบ้างวันนี้ได้อะไรบ้าง โอ้น้องนะยิบ ดูของนะยิบดู อันนี้เป็นไอติมอะไร ไอติมอะไร ไอติมช็อกโกแลตไหม อร่อยไหม อะไรนะ ไหนมีอะไรอีกมีอะไรอีกนี่คืออะไรช็อกโกแลตเหมือนกัน ไอติมช็อกโกแลตขนมนี่ก็เป็นช็อกโกแลตเนาะ อันนี้ก็เป็นไข่ สุ่ม เป็นไข่สุ่มของเล่นนะ มีรูปอยู่เป็นเฮลิคอปเตอร์ด้วย น้องนะยิบฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยเลย กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
แชร์
กดติดตาม
ตาม
เป็นกำลังใจให้น้องนะยิบด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้นี้ด้วย
วันนี้ทำไมไม่พูดเอง ทำไมวันนี้ไม่พูดเองปกติจะพูดเองทุกคลิปหลายคลิปแล้ว โอเค